สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ วันนี้ผมพามาดูรถแบคโฮสีเขียวครับ ตัวนี้รถขุดสีเขียว จากประเทศจีน XCMG ครับ รุ่น xe215CT ครับ อันนี้จัดให้ครับ มีทั้งมุมต่ำและก็มุมสูงนะครับ นะอันนี้จัดเบาๆให้ก่อนเลิกงานครับ น่าจะถูกใจหลายๆคนครับที่ชื่นชอบเนาะ สายเขียววันนี้จัดเจ้าตัวยักษ์เขียวคันนี้ เดี๋ยวให้ดูการทำงานไปเรื่อยครับ นี่รถขยับไปเรื่อย สีเขียว โอ้ ดูครับ ให้ดูแบบไปเรื่อยๆครับ ผมมีมุมต่ำแล้วก็มุมสูงด้วยครับนะดูแบบชิวๆครับผม เอาใจสายจกครับเนี่ยจกดินโชว์เลย ผมต้องขยับมาให้แบบกว้างๆเนาะจะได้เห็นครับนี่ สายจกครับรถขุด XCMG รถปูนกลับมาอยู่ไกลๆผมนี่แหละ ขยับลงมาแล้วครับผม เราดูรถขุดไปก่อนครับ <laughs> มีเพื่อนมาร่วมเฟรมครับ เป็น รถเทปูนครับผมรถโม่อะรถโม่เล็ก เขาน่าจะมากลับรถครับไปแล้วสวยๆเลยครับ ปูนนกครับปูนตานกปูนอินทรี สีขาวนะ โอ้เล็กน่ารักครับ แต่เป็นรถโม่ปูน10 ล้อ